ทำนะจ้า ตอนนี้เหม่อเหม่ออยู่นะจ๊ะ ฉะนั้นหาผู้ตัดสินหน่อย
อ๋อนักเหมือนกันลง
งานแต่งคนจนดี หรือเจ็บ
อ่ะนี่หัวหน้า
ใบ ใบอยู่บ้านนะ คือว่า ชื่อตอนละใบมันอยู่ไหน
โอ้โห
เดี๋ยวนี้โทรโทรโทรหาเขาเลย อ่า
คนมันมีใบอยู่
อ่ามีใบก็ต้องมีเลขต้องเลขจะได้เหรอ
ตัวนี้มันจะมีเลขอยู่เนี่ยแถวๆนี้
ใจมันเปลี่ยนใจเลขเลขเครื่องมัน มันต้องมีอ่ะ
มันเปลี่ยนโค้ง
เลขข้างบน
มันเปลี่ยนโค้งใหม่เขาเลย
กันนะนะมันยังเปลี่ยนโค้งไหมมันต้องมีเลขมันต้องมีเจ๊จะได้เหรอ สติ๊กเกอร์มัน
เหล็กโค้ง
แล้วมันก็ต้องเลขมันต้องอยู่กันไอ้เอ้ย
ถ้ามันจะสิบเอ็ดโมงครับ
อย่ามาตัดต้นนี้ต้นเดียวครับอืม
มันจ้างหกร้อย
แล้วต้นนู้น
ต้นนั้นบ่ใจครับ ที่ที่เป็นลงพุ่นบ่ใจ
บ่ใจ
ครับ
ไอ้เจ้าพิกัดนี้ก็เดี๋ยวเจ้าพิกัดต่อต่อที่ว่ามันมันเอา เราจับไหนนี่
ผมก็อยู่ที่ห้าง นะ
แล้วก็
ผมนึกว่าหมู่เดียวกันยิงกัน ไปมาเห็นรถ
หมู่เดียวกันยิงกันอยู่
โอ้โหมันกินหมูกินมาผมกินหมูอย่าง
มาด้วยกันวะ
ก็ร้องคนกลับคุณแหละครับ
แต่เจ้าอ่ะ มาด้วยกันก็
มามามาตั้งแก้วเขาได้
อ๋อ
ไม่ครับเลื่อยโซ่อยู่ตรงนู้น
มันก็ไอ้ตัวนั้นตัวตัวน้อยๆกี้กะ
เลื่อยโซ่เลื่อยโซ่ตัวเล็กอยู่ตรงนี้เข้ามานะครับ ผมเห็นชาย ประมาณสักสี่คนนะครับชายเนี่ยนะครับคนหนึ่งอยู่พร้อมกับที่ เครื่องเครื่องไปตัวเล็ก นะครับ พอเจ้าที่บอกแสดงตัวก็ หยุด แล้วก็วิ่งหนีไป เราถึงตามไปจนไปเจอ
เนี่ยต่อเนี่ยมันต้องเป็นโรคกันพูดหาเตียงไม่ใช่เนี่ยกูว่า ของไงเนี่ยถ้าต่อนี่ได้อ่ะ
ตอนนี้ ได้ได้ไหมอ๋อต้องพิสูจน์ได้ไหม
ได้มันมีเสียได้ครับ
กองไม้ตรงนู้นมีมีทางทางที่ของหัวหน้าเก๋หนึ่งกองครับทางสองรายการตรงไปเลยครับ แล้วก็ ข้างหน้าข้างหน้าหัวหน้าเก๋หนึ่งกองครับ
การเอารถสายตรวจไม่ใส่ไปได้ก่อน
ได้ครับ
นี่หนึ่งกองต่ออยู่นู้นแล้วมีหนึ่งกองนี้
ไปอีกอ่ะ ก่อนที่เราขึ้นนั่น อืม แล้วเอารถ รถเดินทางมาด้วยก็ได้เอ้ย
ตอนนี้คนคนที่ตรวจสอบรถก็เรียก
คือจะฮอนที่เขาไปเอาไม้ในโกดังไงคืออันกา
โอ้นะครับนักครับ
นั่นบ่ไหวครับนั่นบ่ไหวก็
ไหวคำนะ
ผมดันครับ
เบส เบส ฮะ
เอาไปได้หรือเอาวันนี้
มาช่วยกันบอกมาช่วยกันเฮ้ย
มาช่วยกันด้วยนะเดียว
อ๋อมันก็หวังตั้ง มันก็ตั้งมา
ดึง
โอ้โหเป็นมาขึ้นได้มั้ย เป็นยังครับอันนี้ของยัง
พี่ขวา